ขอเชิญท่านพบกับมหกรรมอาชีพออนไลน์ สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานี
สวัสดีครับวันนี้เนตรอ้วนกลมนะครับจะพาทุกท่านไปเรียนรู้อีกกิจกรรมนะฮะอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจและในอนาคตมันจะกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากซื้ออยากหามาใช้นะครับก็คือการทำปุ๋ยหมักแบบก้อนนะครับปัจจุบันนะครับมีความหลากหลายขึ้นนะครับในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักแบบก้อน มีหลายองค์กรเริ่มหันมาทำปุ๋ยหมักแบบก้อนขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับวันนี้นะครับเนตรอ้วนกลมนะครับโดยผมนะครับก็จะมาสาธิตการทำปุ๋ยหมักแบบก้อนง่ายๆครับง่ายมากๆนะครับในการทำปุ๋ยหมักแบบก้อนไปติดตามดูนะครับว่าผมจะพาไปเรียนรู้เรื่องการทำปุ๋ยหมักก้อนแบบไหนนะครับข้อดีข้อเสียจะเกิดยังไงไปดูกันครับเราจะมาทำปุ๋ย หมักแบบก้อนนะครับง่ายๆเลยครับก็ขึ้นพิมพ์นะฮะทำบล็อก ทำเลยนะครับ ที่ต้องทำขนาดนี้ไซส์นี้เพราะว่ามันเหมาะกับการขนส่งนะครับแล้วก็ เหมาะกับคนที่เขาจะนำไปใช้ประโยชน์ใน บ้านนะครับหรือคอนโดหรือทาวน์เฮาส์ที่ขนาดเล็กนะครับที่ไม่ได้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับวิธีการนะครับทำปุ๋ยหมักแบบก้อนนะครับอันดับแรก ทุกอย่างจะต้องแห้งนะครับมีความชื้นที่ไม่เกิน 4% นะครับของก้อน ไม่งั้นมันจะทำให้ น้ำหนักเยอะขึ้นแล้วก็การขนส่งก็จะยากนะครับ อันนี้เป็นทรายนะครับ เป็นทรายผสมแกลบดำนะครับเผาเองนะครับอันนี้เป็นดินขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าว แกลบดิน แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับนี่2 กิโลนะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
แกลบเก่า อันนี้เป็นปุ๋ยก้อน อัดนะครับ ปุ๋ยหมักอัดก้อนนะครับ ข้อดีของมันนะครับก็คือ ไปถึงแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถกรีดลูกค้ากรีดปุ๊บแกะออกแล้วเอาเมล็ดพันธุ์ใส่นะครับนี่คือข้อดีของมัน เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ปุ๋ยหมักนะครับแบบก้อนที่เราอัดดินพร้อมปลูกนะครับเป็นปุ๋ยหมักพร้อมปลูก ผมจะปลูกเม็ดอะโวคาโดนะครับสาธิตให้ดูเลยนะครับ เวลาไปถึงมือลูกค้าเขาก็จะทำแบบนี้ครับ ลูกค้าบางคนไม่สะดวกกับการเพาะถุงนะครับ เพาะใส่ถุงดำแบบนี้เลย จัดให้ครับ เดี๋ยวซินวันนี้ยัง ครับผมน้ำนิดนึง ปิดไว้ ได้การควบแน่นไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการปลูก ปุ๋ยอัดก้อนนะครับปุ๋ยหมักแบบก้อน ได้การควบแน่นไปด้วยในตัวนะครับ การที่มีพลาสติกคลุมดินแบบนี้จะเหมือนการควบแน่นนะครับ เขาจะรักษาสมดุลของดินให้เกิดความชื้นในตัวตลอดนะครับความร้อน งอกเร็วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ